สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมีปัญหาหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คืออย่างคลิปที่แล้วที่เห็นไปมันเสียงเกมเนี่ย มันมีเสียงเกม แต่ว่ามันไม่มีเสียงพูด เสียงพูดของคนในทีมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่า มันเกิดเพราะมันเกิดจากอะไรนะผมไปลองอัดเกมอื่นแล้วมันก็ได้ยินปกตินะครับแสดงว่าน่าจะเป็นที่วาโลหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบสาเหตุแต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะผมเลยลองต้องบอกก่อนบอกก่อนนะว่าคือใน โอ บี เอส อะผมไปเอา plugin ที่ว่าแยกเสียงมาแต่ละอย่างแต่ละเกมใช่ไหมเสียงเกมเสียง YouTube เสียงไมค์อะไรผมเอามาแยกมาผมไม่ได้แบบว่าเปิดเป็นเสียง Windows ทีเดียวไม่ใช่นะครับแต่ซึ่งคลิปนี้ลองใช้เป็นเสียงของ Windows ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณภาพเสียงที่ท่านผู้ชมได้รับได้ฟังเนี่ยมันจะ ดีเหมือนเมื่อก่อนไหมหรือว่ามันอาจจะดีกว่าผมไม่รู้แต่ปัญหาของผมเลยก็คือกูไม่สามารถที่จะฟังเพลงได้ เพราะว่าถ้าผมเปิดไปแล้วผมอัดไปด้วยเนี่ยอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้ <laughs> ไม่รู้ผมเลยเลือกที่จะปิดแล้วกันนะก็คือกูก็จะ เงาเงาหงอยๆหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มีเพลงฟังไอ้เหี้ย อะไรอย่างงี้นะครับปัญหาเลย อ่ะวันนี้นะครับร้านค้ากันก่อน อืม ซึ่ง skin ใหม่เนี่ยผมได้แอบดูแล้วแหละนะผมก็เลยไม่ได้เอามา react นะเพราะว่ากูเห็นไปแล้วนะครับแต่ว่า ภาพมันไอ้การ์ดมันสวยมากนะครับผมมี plan ว่าจะซื้อการ์ดซื้อแค่การ์ดอะ <laughs> ไม่ซื้อปืนจะซื้อการ์ดไอ้เหี้ยภาพการ์ดมันเท่ดีนะครับแชทไม่ใช่หรอกวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะผิดเวลานิดนึงมันก็ดึกแล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะเสียงดังมากไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ กด sub กด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่นเกมนี้ต่อไป ปะ
A few moments later.
สัตว์เอ้ยมึงดูสิแชท คือ โอ้ ไอโซ ไอโซ มึงคิดดีเหรอวะเพื่อน คือผมอยากกดเจ็ตมากแต่รู้สึกว่าเจ็ตมันเป็นอาถรรพ์ว่ะแชทแต่กูจะจะเล่นแล้วกัน
Cool. Let's go.
คือแบบ เวลาผมกดเจ็ตเนี่ยเวลากดปุ๊บผมพลาดผมยิงไม่ได้แม่งจะต้องมีคนกดไมค์กระซิบข้างหูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย Why What are you doing อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มึงเชื่อกูดิมึงเชื่อกูนะเดี๋ยวเกมนี้กูจะโดนอีกคอยดูดิ โอ้ยเมายาไว้เนี่ยโอ้ เฟดน่าจะเมายานะดูสภาพ ร่างกาย
No charges left.
ไปครับ ผม ผมไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะเล่นได้ดีไหมนะครับแต่ว่าผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
There.
ใครจะด่ากูให้ควยหมดอะใครด่ากูกูบอกเลยตอนเนี้ยเหี้ย <laughs> โหดไปปะใครด่าให้ควยอะ
Bring them down.
โอ้
We found one.
เมื่อกี้เมื่อกี้พลาดนะครับ มันเติมโคล่าก่อนนี่แค่พลาด
Last player standing.
อืม
Long.
โอ้ย เจ็ตมาโหดนะเนี่ย เจ็ตมาเหนือแล้วผม เหลืออะไรอะ
Their Jett has nothing on me.
<coughs> เฟด ฉันต้องการข่าวจากนายนะ
Nice.
What the fuck? Three passing mid.
สวัสดี
Reloading.
โอ้โห กูจะไม่พีคอยู่แล้วมึงจะพีคทำไม
Nice try.
คือเมื่อกี้ผมจะรอเว้ยการเดียนเว้ย คือแบบ
Two passing mid, bro. My goodness.
ฮะ ฮะ
Spike down mid.
I got the spike. Blocking sight.
Last player standing.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเลย โอ้ย
So let me flying, bro.
ก็ตรงนี้น่าจะลั่นว่ะชัดดูแล้วแม่งลั่นแน่เลยว่ะหลังเกมอะแพ้ด้วยไอ้เหี้ยดูแล้ว
Where are you? Planted.
เฮ้ย ไว้ลง
Last player standing.
Like I never left.
สวย สวย
One enemy remaining.
Night night.
ด้วยกัน
No, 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 no.
พอละ เวลามันไปทางไม่ได้นะเฟด
Last player standing.
ว่า
No time.
มันโหรอมึงนะเนี่ยมึงตายละไอ้เฟด
Our spike carrier is killed.
Spike down mid.
Ooh, my ult's ready. I got the spike.
Up.
Last player standing.
โอ้
Spike down mid.
ย สวยเพื่อนออฟนะ
Yafasha.
สวยเพื่อน
Nice try.
Fight! Bring them down.
Give me those back. Ground.
Alright.
I want of these. Watching here. Three.
What up?
Spike planted.
อาตัว
Hard one.
Fade out, fade out.
One enemy remaining.
Four.
Damn.
Nice.
Bob bob bob. I where to?
I need a gun.
Blocking sight. Blocking sight. Planted.
One enemy remaining.
City? Take my gun. Ha ha ha. Uh,
There.
The fuck?
อะไรวะ
Oh wait, wait. Oh,
See ya.
โอ้ยเพื่อนสวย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 เทสวยมากเลยน่าเล่นเหลือสองกูยิงตาย <laughs> ไอ้เหี้ย
Planted.
โอ้ my god
got fine.
Two, two, two. One art, one.
โอ้ย สวย
One enemy remaining.
สวย
nice.
เมื่อกี้เสียงใคร เป็ดใช่ไหมวันนี้นะครับแชทเราจะมาดู reflex วัยรุ่นเรามาดู reflex วัยรุ่นกันไว้แชทวันนี้ว่า
Switching sides.
reflex วัยรุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็เคยผ่านมานะ reflex วัยรุ่นเนี่ยมันรวดเร็วแค่ไหนนะครับเร็วจนกลัวหลอดเองนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า reflex วัยรุ่นของเป็ด เป็นไงบิ๊ก
One minute. Nice one more mid. Nice.
เป็นไงบิ๊ก
Alright.
ทูเมนทูเมนทูเมน
Half H P. fifty-five.
โอ้ยโอเมนโลแล้วเด้โอเมนห้าสิบสองนัดตาละ
Spike planted.
อุ้ยไปครับ reflex วัยรุ่นโดนมืดไปยังไงครับอย่าง นี้
Last player standing.
โลกหรือไม่ดูตำแหน่งแล้วขวาสองเลยพี่ไปนะครับผมไม่กลัวหลังด้วย
Russia.
<laughs> เว้ย
Buy low.
Spike planted.
One down. Blocking sight. Take no charges left.
Hold. Last player standing.
โอ้โอเมโลโอเมโลยี่สแกนมีเมนตัว โอ้โห timing ครับ
Where are you?
โอเมนนัด เดียว
Mark one.
โอ้ย โอ้ย ยิงมันร้อยยี่เฮียแม่งน่าจะตายที่ผายแล้วแม่งไม่ตาย ผมคิดว่ามันตายด้วยไงผมแล้วหันไปยิงตัวหนึ่ง
One downside.
มันจะเล่นเหรอวะ mid อะเออใช่ไหม stop peek บอกอย่า peek ได้แล้วพี่หาอะไรส้มตำเหรอไอ้เหี้ย <laughs> เว้ยเหอะ
Reloading. Spike down B.
โอ้ my god ไม่รู้ทำยังไงแล้วอ่ะสวย
One enemy remaining.
สวย เป็นด้วยกันเถอะครับโอเค
Player standing.
好好好。
ฮอฮอฮอไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเว้ย
One enemy remaining. Spike down A.
จ้า สวยแปดสิบเฮียยิงโดนแปดสิบ
Nice.
Yikes.
ตายปะ
One enemy remaining.
สวย
Aw, try harder.
One more.
Last player standing.
Two city.
ไว้แล้วไอ้เฮียนั่งนั่งโคตรจังไรเลยไอ้เฮียแฟนทอม <coughs> สโมกบิบีบีบี
Okay.
One minute, one minute.
My ult is ready.
โอ้โหเพื่อน เฟดลบ
Spike planted.
เฟดลบมากเพื่อน
Last player standing.
โบโอ้ my god
One enemy remaining.
Yeah.
ไว้พีเพื่อนเฟดลั่น กูว่าเลยแม่งลั่นกูแน่
Attackers win.
เฮ้ยเวลาเว้ยคือเฟดผมยิงเฟดดิ้งไปเมื่อกี้เห็นปะตอนมันวางอะไอ้เหี้ยน่าจะตายนะแต่ว่ามันไม่ตายเฉยเลยก็แพ้นะครับแพ้ฮะเชื่อไดมอนด์มาไงนี่ตอนนี้เล่นกับอิมนะส่วนใหญ่เล่นกับอิมฝั่งกับอิมสองคนแต่ว่าไอ้เชี่ยไว้แม่งเวอร์เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอนะครับว่าแพ้ไปเดี๋ยวผมว่าจะกดอีกสักตาหนึ่งนะครับถ้าแพ้ก็น่าจะเชี่ยแน่เชี่ยเลยแหละถ้าแพ้สองตาติดนี่กูนอนจะนอนไม่หลับว่ะ <laughs> อะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้หวังว่าจะสนุกกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยมันจะออกไปแบบไหนเหมือนกันนะครับอืมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะสุดท้ายผมฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละ